โอ้ย กุ้งงามๆเลยครับ เช้านี้ นี่ครับ หมานอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ พาพี่น้องลงท่งดักกุ้งคือเก่าครับมื้อนี้ ตุ้มหลังเดียวพี่น้อง เบิดหม่องใส่แล้วครับ คันสิใส่ก็พุ้นแล้วครับ ไปห้วยไปปาวพุ้นแล้วครับ ไกลครับ พุ้นนกครับ นกหากินหอยกินปูกินปลาเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้อง บั้นเอาขึ้นเมืออยู่เด้ครับ แต่มื้อพุ้น น้ำก็น้อยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอามื้อเช้าพุ่นแล้วเนาะครับจังค่อยมาลุ้นมาเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานครับ ตุ่มหลังเดียวบ่มีหมองใส่พี่น้องเบิดหมองใส่หรอ เอามื้อเช้าพุ่นแล้วครับ ใช่ฟ้า ยามตุ้มกุ้งครับพี่น้องบ้านนี้ ว่าสิดักหนูมาขัวแซ่บๆก็บ่หมานดอกครับ ตะเว็นพวมขึ้นครับพี่น้อง นี่แล้วครับออนซอนตะปลาบ่อนอยู่นี่ล่ะครับพุ้นน่ะ พุ้นครับ โอ้ย เป็นตาหว่านแหดีซะดีครับ บ่อนคักอีหลีครับ เป็นตาตัวใหญ่ซะดีครับพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เจ้าบ่อนใหญ่ๆครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง เป็นไดน้อต้มกุ้งเนาะพี่น้อง โอ้ หมานอยู่พี่น้อง ได้อยู่ครับ โอ้ย กุ้งงามๆ เลยครับ เช้านี้ นี่ครับ ลงท่งละไคอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้กับข้าวแล้วครับ เช้านี้ก็ได้ หมานอยู่ครับเปีย กุ้งงามๆ เลยครับเช้านี้ โอ้ งามคักอีหลี งามๆ เลยครับเช้านี้ ได้หลายเติบครับ บ่ได้อยู่บ่ครับ โลหนึ่งอยู่บ่นี่ หมานอยู่ครับ ไคอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ลงมาท่ง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ ช่องใหม่ช่องน้อยๆ ฝากเป็นกำลังใจแหน่ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ลงมาท่ง นี่แหละครับ กุ้งงามๆ เลยเช้านี้ ไปครับ เอาขึ้นเมือเฮ็ดกินครับบาดนี้